เวอร์ชั่นทุ่งน้ำแข็งมาแล้ว ทุกคนพร้อมที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง นอกจาก map และ monster ใหม่แล้ว เรายังได้เตรียมระบบอุณหภูมิใหม่มาให้คุณอีกด้วย ตอนนี้คุณสามารถเปิดใช้ในเกมได้ เมื่อเริ่มเกมแล้ว หากอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลง ในข้างๆแถบ HP เทอร์โมมิเตอร์จะปรากฏขึ้น จะแบ่งเป็นอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิที่เหมาะสมอุณหภูมิสูง ลูกศรเลขบนเทอร์โมมิเตอร์แสดงถึงอุณหภูมิโดยรอบ และลูกศรเลขใหญ่แสดงถึงอุณหภูมิร่างกายของตัวละคร ในกรณีที่ไม่มีมาตรการพิเศษ อุณหภูมิร่างกายของตัวละครจะเข้าใกล้อุณหภูมิโดยรอบมากขึ้นเรื่อยๆ สภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระดับ หนาวเย็น หนาวจัด แช่แข็ง หากพบกับฝนหรือหิมะ อุณหภูมิจะลดลง เมื่ออุณหภูมิร่างกายอยู่ในหนาวเย็นหรือหนาวจัด การใช้แรงพลังกายของคุณจะเพิ่มขึ้น แต่ก็มีข้อดี จะช่วยลด damage ที่ได้รับ ถ้าคุณอยู่ข้างนอก หากพบกับพายุหิมะ อุณหภูมิโดยรอบจะลดลงอย่างรวดเร็วถึงระดับแช่แข็ง เมื่ออุณหภูมิร่างกายของคุณลดลงถึงระดับแช่แข็ง ภายในเวลาที่กำหนด อุณหภูมิร่างกายยังไม่สูงขึ้น คุณจะถูกแช่แข็ง ในเวลานี้คุณต้องกดปุ่มกระโดดอย่างบ้าคลั่งเพื่อลบเอฟเฟกต์การแช่แข็ง สภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงยังแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ร้อนแผดเผา ร้อนจัด ลุกไหม้เอง ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนแผดเผาและร้อนจัด การใช้แรงพลังกายของคุณจะเพิ่มขึ้น แต่พลังโจมตีและความเร็วในการขุดของคุณจะเพิ่มขึ้น ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนจัด ภายในเวลาที่กำหนด อุณหภูมิร่างกายของคุณไม่สามารถลดลงได้ ร่างกายของคุณจะลุกไม่ได้เอง เผชิญกับสภาพแวดล้อมสุดขั้วเหล่านี้ คุณมีทางเลือกดังต่อไปนี้ 1. หาที่พักพิงอย่างรวดเร็ว วัสดุก่อสร้างสามารถแยกการนำไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ รักษาอุณหภูมิภายในบ้านให้เหมาะสม หาสถานที่กันลมและหิมะ รักษาตัวเองให้ห่างจากอากาศหนาวเย็น 2. ใช้แหล่งความร้อน จุดกองไฟ หรือแหล่งความร้อนในรอบตัว จะสามารถทำให้อุณหภูมิร่างกายของคุณเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว 3. ใช้แหล่งความเย็น วางแร่หินไฟฟรอสต์หรือบล็อกน้ำแข็งลงบนพื้น เพื่อทำให้อุณหภูมิร่างกายฟื้นฟูเป็นปกติ โปรดจำไว้ว่าอุณหภูมิเป็นสื่อกระแสไฟฟ้า อยู่ใกล้กับแหล่งความร้อน อุณหภูมิจะสูงขึ้น อยู่ห่างจากแหล่งความร้อน อุณหภูมิจะค่อยๆ ลดลง ขณะเดียวกันควรจำไว้ว่าบล็อกก็สามารถกันการสื่อความร้อนได้อีกด้วย ดังนั้นจงจับตาดูด้านหน้า ว่ามีอุปสรรคอะไรไหม ผจญภัยในทุ่งน้ำแข็ง ใช้วิธีการเหล่านี้อย่างเหมาะสม คุณจะเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงได้ หากอยากเดินทางไปไกล อย่าลืมให้ความสำคัญกับอุณหภูมิร่างกายของคุณให้มากขึ้น